การวิเคราะห์ทิศทางของกระแสน้ำในอดีตนะคะ จากสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น การเรียงตัว sediment texture หรือว่าโครงสร้างตะกอนเนี่ย มันก็จะสามารถบอกทิศทางได้ว่า กระแสน้ำในอดีตเนี่ย มีการเคลื่อนที่จากทางไหนไปทางไหนนะคะ โดยกระแสน้ำในอดีตเนี่ยก็คือเกิดจากตะกอนนี่แหละเคลื่อนที่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นใต้ทะเลนะคะ หรือว่าแม่น้ำพื้นทะเล ใต้ทะเล หรือว่าแม่น้ำ หรือว่าแม้กระทั่งบนบกที่มีพื้นที่เปิดโล่ง คล้ายๆแบบบริเวณทะเลทรายเนี่ย มันก็จะมีการบันทึกลักษณะโครงสร้างตะกอนที่บ่งบอกทิศทางที่มันเคลื่อนที่ไปนะคะ ทิศทางกระแสน้ำโบราณจริงๆแล้วมันมาจากเนี่ย มันก็คือมาจากคำว่า paleo ที่แปลว่าเก่าหรือว่าโบราณกับ current current ก็แปลว่ากระแส analysis ก็คือการวิเคราะห์นะคะ แล้วลักษณะ ลักษณะการวิเคราะห์กระแสน้ำโบราณเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่ามันมีการดูได้จากอะไรบ้างนะคะ ไอตัวที่บ่งบอกกระแสน้ำโบราณเราเรียกว่า Paleocurrent indicator นะคะ indicator คือตัวบ่งบอกบ่งชี้ ซึ่งมันจะชี้ถึงทิศทางนะคะ ทิศทางของการไหลในอดีตนะคะ direction of flowing in the past นะ บางทีเราก็จะเรียกว่า paleo flow ก็ได้นะคะ บางบางตำราก็จะเขียนว่า paleo flow บางตำราก็จะเขียนว่า paleo current ก็คือการไหลในอดีตเช่นเดียวกัน โครงสร้างตะกอนที่บ่งบอกการไหลของอดีตเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือตามลักษณะของข้อมูลที่เราจะได้นะคะ อันแรกนะคะ ก็คือบอกทิศทางว่ามันเคลื่อนที่ไปทางไหน ซ้ายหรือขวาทิศไหน ทิศเหนือทิศใต้ ไหลไปทางไหน ส่วนอันที่สองเนี่ยมันจะไม่บอกว่าน้ำไหลไปทางไหน แต่แค่บอกแนวของการพัดพาเฉยๆนะคะ อย่างรูปที่อยู่ในด้านล่างนะคะ รูปด้านล่าง อันเนี้ยเป็นการเคลื่อนที่แบบมีทิศทาง ก็คือดูทิศทางการไหลจาก cross bedding นะคะ ที่สะสมตัว มีการไหลจากทางขวามือไปทางด้านซ้ายมือ เรามาดูทีละตัวนะคะ เราอาจารย์จะอธิบายจากตัวที่บอกทิศทางได้ก่อนนะคะ อันแรกนะคะ ก็คือที่เราเรียนมาแล้วนั่นแหละ ก็คือ cross lamination หรือว่า cross bedding ชั้นเฉียงระดับเนี่ย ถ้าเราดูจากมุมด้านล่างตรงนี้ มันจะเอียงเทไปทางปลายน้ำหรือปลายลม นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดูได้นะคะ อย่างรูปด้านล่างเนี่ยก็ไหลจากด้านซ้ายไปด้านขวาเนาะ ซ้ายไปขวาเพราะมันเอียงไปทางนี้ รูปด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาสันของ ripple นะคะ สันของ ripple เนี่ย เมื่อกี้เราดูในชั้นตะกอนเนาะ ดูในในชั้นเรามองด้านข้าง ด้านขวาง แต่ว่าถ้าเป็น ripple เนี่ยเราจะมองอยู่ด้านบน ถ้าเราไปเห็นด้านบนของเบสที่แสดงริ้วคลื่นแบบนี้ ริ้วคลื่นที่อยู่ด้านบน ริ้วคลื่นเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยมีสองแบบด้วยกันหลักๆก็คือ แบบที่เป็น current ripple หรือเกิดจากกระแสเคลื่อนที่ทิศทางเดียว อ่า มันก็จะมีด้านที่ชันน้อยอยู่ทางต้นน้ำ ด้านที่ชัน ด้านที่ชันมากอยู่ทางปลายน้ำนะคะ กระแสจะไหลจากด้านที่ชันน้อยไปด้านที่ชันมากเสมอ กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นริ้วคลื่นสมมาตรเกิดจากการเคลื่อนที่ของน้ำที่พัดไปพัดมา เราเรียกว่า wave wave ripple หรือ oscillatory oscillation ripple ก็ได้นะคะ แบบนี้จริงๆแล้วแบบบนเนี่ยจะไม่ไม่ไม่รู้หรอกว่าน้ำมันไหลไปทิศทางไหน เพราะมันไหลไปไหลกลับนะคะ อ่า อันนี้คือ current ripple นะคะ กับอันนี้ oscillation ripple อ่า ลักษณะหน้าตาของมันก็จะไม่เหมือนกัน ถ้ารูป A นะคะ ก็จะเป็นแบบ current ripple นะคะ มีด้านหนึ่งชันน้อย ด้านหนึ่งชันมาก กระแสไหลนะคะ ตามลูกศรนี้เลย เพราะว่าด้านด้านนี้ชันน้อยกว่า รูปด้านตรงกลางแล้วก็ขวามือสุดก็เป็นแบบเป็น wave ripple นะคะ ตัวแรกไปแล้ว cross bedding อันที่สอง ripple นะคะ บอกกระแสน้ำโบราณ ต่อมาอันที่สามอันนี้เป็น flow mark นะคะ เป็นโครงสร้างที่เจอด้านล่างของ bed อันนี้เป็น foot foot cast กับ foot mark นะคะ เกิดจากกระแสไหลปั่นป่วนบริเวณท้องน้ำทำให้เกิดการ erosion ทำให้เป็นหลุมนะคะ ลักษณะเป็นหลุม แล้วก็มีปลายเปิด ตรงที่เป็นหัวแหลมหรือว่าตรงที่ลึกกว่าเนี่ยจะแสดงลักษณะชี้ไปทางต้นน้ำเสมอนะคะ แล้วตรงปลายเปิดเนี่ยมันก็จะค่อยๆตื้น ส่วนที่เป็นด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้ อืม ด้านล่างตรงนี้ เราจะเรียกว่า foot mark นะคะ ส่วนด้านบนที่มาเป็นคล้ายๆ เอ่อ รูปหล่อของด้านล่างเราก็จะเรียกว่า foot cast นะคะ ถ้า foot cast จะนูนขึ้นมา ทุกคนดูเนาะ มันนูนๆขึ้นมาแบบเนี้ย นูนขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็น foot mark เนี่ยมันจะเว้า มันจะเว้าลงไป อ่า ดูรอยเว้านะ ตรงที่เป็นหัว หัว หัวมันเนี่ย มันจะค่อนข้างลึกกว่า อ่า เหมือนในรูปนี้นะคะ นี่เหมือนตรงนี้ที่มันลึกกว่า กระแสน้ำจะไหลไปทางนี้ ตัวต่อไปก็คือการเรียงตัวของกรวด อันนี้ก็เป็น texture นะคะของ ตะกอนรวมถึงเป็นโครงสร้างด้วยนะคะ ที่เราเจอ ก็คือการเรียงตัวของกรวดเนี่ยจะชี้ปลายของกรวดนะคะ ไปทางปลายน้ำเสมอนะคะ เพราะว่าถ้ามันหันต้านน้ำเนี่ยมันจะไม่ใช่แล้ว มันจะไม่ใช่ทางของมันนะคะ เพราะกระแสน้ำแบบพัดเนี่ยมันก็จะชี้ไปทางปลายน้ำ เพราะฉะนั้นกรวดในภาพในภาพนี้ในภาพนี้นะคะ ก็จะมีทิศทางของกระแสน้ำโบราณไปด้านนี้นะคะ ไปด้านนี้ อ่า อันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยที่มันมีโบกหรือว่ากุมภลักษณ์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า pothole เนี่ย ซึ่งมันเกิดจากการที่มีกรวดนะคะ ไหลในบริเวณพื้นท้องน้ำ แล้วทีนี้กรวดมันอะเนี่ยพอมันถูกกระแสน้ำหมุนวนเนี่ย มันขัดสีทำให้หินทรายด้านล่างเนี่ย เกิดการเป็นหลุมเป็นบ่อเกิดขึ้นนะคะ อ่า กระแสน้ำหมุนวน เพราะฉะนั้นตอนที่ตอนที่มัน ตอนที่มันเกิดแล้วเนี่ย กระแสมันหมุนวนทำให้กรวดมันขัดขัดพื้นท้องน้ำ มันก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยได้รูปทรงเป็นทรงกลมนะคะ มีความลึกมากยิ่งขึ้นตามระยะเวลา ซึ่งรูปทรงที่ที่เจอเนี่ยมีหลายแบบมากเลย อ๋อ พอดีว่าตอนที่เรียนป.เอกเนี่ยอาจารย์ก็อาจารย์ของอาจารย์เนี่ยก็มีโครงการทำวิจัยที่นี่นะคะ ก็จากลักษณะรูปร่างหน้าตาของกลุ่มพลักษ์หรือว่าโบกเนี่ย มีลักษณะทั้งเป็นที่เป็นวงกลม เป็นแบบยาวๆต่อกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยลักษณะของกลุ่มพลักษ์เนี่ยมันสามารถบอกทิศทางกระแสน้ำโบราณได้นะคะ ก็คือด้วยความที่น้ำมันไหลไปในทิศทางเดียวเนาะแม่น้ำอ่ะมันก็จะทำให้ได้ลักษณะรูปร่างของแนวของกลุ่มพลักษ์เนี่ยมันจะชี้มันจะมีรูปร่างแนวยาวอ่ะอย่างเงี้ยไปตามทิศทางของแม่น้ำก็ดูจากรูปร่างเดี๋ยวไปดูภาพที่เป็นไอ้นี่ดีกว่า ถ้าเป็นภาพที่เป็นเอ่อ Google Earth หรือภาพถ่ายดาวเทียมน่าจะเห็นชัด อ่า อันนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ก็แคปรูปที่เป็นเอ่อภาพ Google Earth นะคะ บริเวณ สามพัน โบก ตรงนี้เป็นแม่น้ำ แม่น้ำโขงนะคะ แล้วตรงพื้นตรงนี้มันเบดล็อกมันเอ่อพื้นท้องน้ำมันเป็นหินหินทรายนะคะ หินทรายปนกรวด อ่า เพราะฉะนั้นตอนที่น้ำมันไหลเนี่ย พวกเราดูไอ้ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะ อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เป็นลักษณะของกลุ่มพลักษ์ที่มันต่อเนื่องกันเป็นแนวยาว ตอนแรกมันก็เป็นแค่หลุมเล็กๆนี่แหละ พอมันต่อเนื่องกันอ่ะ มันก็เป็นแนวยาว ถ้าดูจากรูปร่างทิศทางแล้ว เห็นไหมมันวางตัวในแนวยาวไปทางเดียวกับที่น้ำไหลไป ไปทางนี้ มันจะไม่วางตัวขวาง มันจะไม่วางตัวขวางกับแนวอย่างนี้ เพราะน้ำอ่ะมันไหลไปทางนี้ ถูกไหม อ่า มันก็จะวางตัวในแนวยาว สุดท้ายเนี่ย ไอ้รูปร่างของกุมภลักษณ์หรือว่าการผุพังของ bedrock เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแนวรียาวไปทางไปทางทิศที่น้ำไหลนะคะ อ่า มันก็จะพอบอกได้ว่ากระแสน้ำไหลไปทางไหน ถ้าหินบริเวณเนี้ยมีการถูกปิดทับหรือว่ากลายเป็นหินไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็สามารถเอาลักษณะนี้มาช่วยบอกแนวของการไหลของน้ำในอดีตได้นะคะ อันที่หกนะคะ Tool mark อันที่พูดไปตั้งแต่แรก ปุ๊บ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  ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเนี่ย บอกทิศทางของการไหลได้หมดเลย แต่พอมาอันเป็น เป็นอันที่หกเนี่ย ที่มันเป็น tool mark นะคะ ก็คือเป็นร่องรอยของการ การครูดของวัสดุบริเวณท้องน้ำในอดีต ถ้าเป็น tool mark เนี่ย มันจะเป็นร่องแบบนี้ยาวๆ เนี่ย คืออันนี้ อ่า groove mark หรือว่า tool mark มันจะไม่สามารถบอกได้ว่าน้ำไหลไปทางไหน จากนี่ไปนี่ หรือนี่ไป ไปทางไหนกันแน่นะคะ แต่ว่ามันจะบอกแนวของการไหลได้อย่างเดียวนะคะ หรือเป็นบอกเทรนด์นะคะ อาจจะไหลไป อ่า พวก bulge mark bulge cast pot cast pot mark ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะบอกแค่แนว เนี่ยว่าน้ำไหลไปทางไหน ทางนี้ บอกแนวทางของการไหล ต่อมาเป็นลักษณะ parting lineation นะคะ ก็ในโครงสร้างตะกอนที่เป็น primary structure ที่เป็น parallel lamination เนี่ย บนพื้นผิวของมันนะคะ อาจจะบอกได้ว่า เออ น้ำมันไหลไปในแนวทางไหนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเส้นๆ ก็คือเป็นการเคลื่อนที่ของตะกอนเนี่ยแหละ เป็นเส้นๆอยู่ด้านบนของเบสนะคะ อันนี้เราเรียกว่า parting lineation นะ ก็สามารถบอกทิศทางได้ว่า เออ น้ำไหล ไปทางนี้ หรือไปทางนี้ก็ได้นะคะ อืม อันนี้ก็รูปเดียวกันนะคะ นี่มองด้านบนตรงนี้ อ่ะ ลักษณะของ parting lineation นะคะ ก็เป็นลักษณะการสะสมตัวของกระแสนะคะ ที่ค่อนข้างมีความรุนแรงนะคะ จากตอนแรกที่กระแสน้ำมันไหลเบาๆเนี่ย มันก็จะเป็น ripple เป็น dune จนมันเปลี่ยนมาเป็นแบบเนี่ย plane bed นะคะ ตัวที่แปดนะคะ ลักษณะหน้าตัดของร่องน้ำนะคะ สามารถบอกทิศทางหรือว่าแนว ไม่ได้บอกทิศทางสิ บอกแนวว่า เออ น้ำมันไหลทางนี้นะคะ บาง บางที่นะคะ เราสามารถเห็นลักษณะหน้าตัดของร่องน้ำได้นะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีลักษณะเป็นโค้งนะคะ ก็คือเป็นเนี่ยเป็นบริเวณเราจะเห็นเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยของร่องน้ำตรงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตะกอนชนิดอื่นนะคะ เป็นตะกอน floodplain ซึ่งร่องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเจอเป็นตะกอนทรายสะสมตัวอยู่ ส่วน floodplain เนี่ยมันก็จะเป็นพวกโคลนนะ เป็นที่ราบน้ำท่วมถึงเกิดจากการแขวนลอยของตะกอนมาบริเวณนี้นะคะ เราจะบอกทิศทางของกระแสน้ำได้ยังไงนะคะ แนวของมันก็คือจะไหลเนี่ยไหลไปทางนี้ไม่ก็ทางนี้ นี่ถ้าดูภาพนี้ก็คือน้ำจะไหลไปทางนี้ หรือไหลมาทางนี้ก็ได้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมันเห็นแค่หน้าตัดร่องน้ำนะคะ เราอาจจะไม่สามารถบอกได้ แต่บอกเป็นแนวทางได้นะคะ แต่แต่ถ้าเราเห็นโครงสร้างตะกอนที่เป็น cross bedding ประกอบด้วย อ่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะบอกได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเจอหลักฐานอะไรในแม่น้ำนะคะ ยิ่งเจอหลักฐานเยอะ ยิ่งศึกษาในรายละเอียดเยอะ มีข้อมูลเยอะ มันก็ทำให้เราแปลความได้ถูกต้องมากขึ้น อ่ะ อันนี้อันสุดท้ายหรือยัง อ๋อ ใกล้แล้วนะคะ อันที่เก้านะ อันนี้ก็ เออ เพิ่งเจอรูปนะคะ อาจารย์ก็เลยเพิ่มเติมเข้ามา ปกติก็ไม่ได้เอาอันนี้มาสอนด้วยนะคะ ก็เพิ่งรู้ว่าไอ้โครงสร้างที่เป็น ridge structure แล้ว แล้วก็ที่มันเป็น เอ่อ คล้ายๆ pillar structure อะค่ะ มันสามารถบอกแนวทางการไหลของน้ำได้ด้วยนะคะ มันก็จะเห็นด้านบนเป็นแนวแบบนี้นะคะ ถ้ามองด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น เอ่อ water escape structure เป็นรูป B นะคะ ส่วนโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างสุดท้ายอันนี้อาจจะไม่ได้เจอในตะกอน แต่ว่าเอามา เอามาฝากด้วยละกัน ขอแปะไว้ด้วย มันบอกทิศทางการไหลของธารน้ำแข็งในอดีตนะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นร่องรอยของการครูดถูของน้ำแข็งกับ bedrock นะคะ ก็คือ glacial ก็แปลว่าน้ำแข็ง striation ก็คือร่องรอย เกิดจากธารน้ำแข็งเคลื่อนที่นะคะ แค่น้ำแข็งเคลื่อนที่มันก็จะทำไม่ทำให้เกิดรอยหรอก แต่ว่าพอดีว่าในธารน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีพวกตะกอนที่เป็นกรวดเนี่ยอยู่ด้านล่างของธารน้ำแข็งนะคะ พอธารน้ำแข็งเคลื่อนที่ลงมาตามแรงโน้มถ่วงเนี่ย พวกกรวดพวกเนี้ยมันก็ทำหน้าที่เป็น เอ่อ คล้ายๆกระดาษทรายเนี่ยขัดถูไป สุดท้ายเนี่ยร่องรอยที่มันไหลไปเนี่ยก็ทำให้เกิดรอยนะคะ รอยครูดของธารน้ำแข็งเป็นแนวแบบนี้ อ่า เราเรียกว่า striation นะ S T R A I R R I A T I O N striation นะคะ ก็จะเป็น อ่า ร่องรอยที่เห็นบางทีเนี่ย เราอาจจะเห็นเป็นแค่รอยแต่บางครั้งเห็นไหมมันจะเป็นเว้าๆเป็นร่องแบบนี้ได้เลยนะ เห็นไหมธารน้ำแข็งมันมีมีมวลมหาศาลขนาดใหญ่มากเลย พอมันเคลื่อนที่ทีเนี่ยมันไม่ใช่แบบ อืม โดนขูดครั้งเดียวนะคะ มันก็จะมีหินที่มาแบบต่อๆกันขูดกันเป็นเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็เกิดเป็นรอยแบบนี้ทำให้บอกได้ว่า อ๋อ โอเค ในอดีตเนี่ย ทิศทางการไหลอะไปทางนี้นะ ถ้าอยู่ในที่ราบอะอาจจะมองยากนะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ที่พื้นที่ที่มีความชันอะมันก็ต้องไหลจากบริเวณยอดเขาลงมานะ จากชันเนาะชันมากลงมาที่ชันน้อยหรือสามารถบอกทิศทางได้ จบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปที่อาจารย์เขียนไว้เฉยๆ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ อ่า ก็มีทั้งหมด อ่า ถ้าเป็นบอกทิศทางนะคะ มีทั้งหมด ห้า อันนะคะ ก็ cross bedding ripple gravel mark gravel imbrication แล้วก็ลักษณะของ pothole ถ้าบอกแค่แนว ก็จะมี tool mark parting lineation นะคะ channel deposit water escape sediment structure แล้วก็ glacial striation นะคะ รอยครูดของธารน้ำแข็ง การที่รู้ว่าอะไรบอกแนวทางไปทางไหน อันนี้มันก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าในทางการวิเคราะห์นะคะ มันก็จะมีขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อเราพบหลักหลักฐานแล้ว เราก็จะมีการวัดค่าการวางตัวหรือทิศทางการไหลต่างๆนะคะ เราก็จะมีการวัดว่าอ่ามันไหลไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะขั้นตอนกระบวนการนี้เราก็เรียกว่าการวิเคราะห์กระแสน้ำโบราณหรือว่า Paleocurrent analysis เดี๋ยวเราจะได้ทำ lab นะคะอืมพอดีว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่ในห้อง lab ด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าอยู่ในห้อง lab เนี่ยก็จะมีการให้ได้ลองใช้เข็มทิศการวัดอะไรพวกนี้ แต่อันเนี้ยก็ไม่เป็นไร ก็จะอธิบายเท่าที่จะทำได้นะคะอ่าพอพอเราเห็นโครงสร้างตะกอนในภาคสนามแล้วเนี่ย ถ้าเราไปเจอนะคะถ้ามีการวิจัยเกี่ยวกับลักษณะหินตะกอนข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้เราได้รู้ทิศทางการไหลของหินบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีการเอาเข็มทิศเนี่ยมาวัดว่ามันเอียงไปทางไหน โดยเราจะวัดมุม เอ้ยวัดทิศทาง ไม่ได้วัดมุมดิ วัดทิศทางของมันว่ามันชี้ไปทางไหน โดยเทียบจาก แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาจะเอามาพลอตในแผนภาพที่เป็นภาพวงกลมนะคะ ตอนนี้เรียกว่า Rose Diagram ไม่มีนะคะ ไม่มี ต้องอธิบายนี้ อ่ะ อันนี้เรียกว่า Rose Diagram ให้เราคิดถึงแผนที่หรือว่าทิศของเราเนี่ย โดยปกติทิศเหนือก็จะชี้ไปทางด้านบนเนาะ ทิศเหนือก็คือเลขศูนย์ ทิศเหนือ อ่ะ ตรงนี้คือทิศเหนือ ตรงข้ามกับทิศเหนือ อ๋อ มีแล้ว มีเขียนไว้นี่นะ ก็คือทิศใต้นะคะ แล้วก็ทางด้านตะวันออกก็คือ เก้าสิบ องศา ส่วนทางด้านตะวันตกก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ คือ อืม การที่เราเห็นเนี่ย ตะกอนอันเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่าจากขวามือของอาจารย์ไปซ้ายมือของอาจารย์จริงๆแล้วอ่ะ มันชี้ไปทางทิศไหน เราก็ต้องใช้เข็มทิศวัดเนาะ มาเปรียบเทียบกัน พอเรารู้ว่ามันชี้ไปทางไปทางไหน น้ำไหลไปทางไหน เราก็เอามาพอสมมุติอันเนี้ยมันชี้ไปทางทิศเหนือ เราก็เอามาขีดตรงนี้ อ่า โอเค กระแสน้ำไหลไปทางทิศเหนือนะ หนึ่งข้อมูล อะไรอย่างเงี้ย ก็พอตไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไม่วัดค่าเดียว เพราะว่าเราจะต้องดูหลายๆค่านะคะ สุดท้าย อ่ะ อันนี้เป็นอะไร ripple เนาะ เป็น ripple ที่เจอ เป็นแบบไหน มองออกไหมว่าเป็น symmetrical หรือ asymmetrical นะคะ อ่ะ ถ้าดูด้านข้าง อันนี้อาจจะดูง่ายมากขึ้น ตรงนี้ อ่า แบบนี้ถ้ามันมีชั้นน้อยกับชั้นมาก แสดงว่ามันเป็นแบบ อ่า กระแสไหลเนาะ current ripple แสดงว่ากระแสไหลจากทางนี้ไปทางนี้นะคะ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าทิศไหน เอ้ย อาจารย์เขียนลูกศรผิดอ่ะ นี่เขียนลูกศรผิดแล้ว แก้นะ แก้ไม่เอา มันไหลจากทางนี้ไปทางนี้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ต้องวัดทิศทางว่ามัน ว่ามัน อืม มีมุมเอียงเทไปทางทิศไหนนะคะ อ่า เข็มทิศนะคะ มันจะมีการใช้เข็มทิศ มันก็จะวัด สามารถวัดมุมได้ว่าชั้นหินเนี่ยเอียงไปทางไหน พอเราวัดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมีให้ดูคลิปวิดีโออีกทีนะ ตอนนี้อาจจะยังงง พอรู้ว่า อ่า มันเอียงเทหรือว่าไหลไปทางไหนเนี่ย เราก็จะมีการพลอตนะคะ ใน Rose Diagram อย่างเนี้ย อย่างรูป A นะคะ ถ้าอาจารย์ถามว่า <coughs> กระแสน้ำโบราณไหลไปในทิศไหน เมื่อกี้รู้แล้วว่าเหนือ เหนือคือศูนย์เนาะ เหนือใต้ ตะวันออก แล้วก็ตะวันตก เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่าอะไร ทิศอะไร ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถูกไหม เราจะไม่บอกว่าไหลจากซ้ายมือไปขวามือ เพราะไม่งั้นถ้าซ้ายมือของอีกคนนึง มันก็จะยังไงอะ ถ้าเราบันทึกว่าไหลจากซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย มันก็จะ เอ่อ เป็นข้อมูลที่คนที่มารับสารเนี่ยอาจจะสับสน ถ้าเราบอกเป็นทิศนะคะ ตามมาตรฐานที่มีการวัดกันเนี่ย มันก็จะโอเค อ่า ลองดูรูป B ซิ รูป B กระแสไหลจากทางไหนไปทางไหนบ้างคะ
ออกเหนือกับตกใต้ป่ะครับ
ไหนนะ ออกเฉียง
ออก เหนือกับตก
ออก อ่า ใช่
ใต้
ไหลไปทางตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้ ใช่ค่ะ อ่า มีการไหลไปสองทิศทาง มันอาจจะไหลไปกลับก็ได้นะ ใช่ไหม เพราะว่าตรงข้ามกันพอดีเลย อ่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ข้อมูลมันว่าอย่างนี้ ส่วนรูป C ก็ อ่า ตามมีทั้งทางตะวันออก แล้วก็ทางตะวันตก อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า แพทเทิร์นการไหลนะคะ รูปแบบของการไหลเนี่ย มันยังสามารถบอกได้ว่ามันมีการไหล และก็ตะกอนนั้นนะมีการสะสมตัวในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะคะ ถ้าไหลไปในทิศทางเดียวเมื่อกี้ เมื่อกี้มีทิศทางเดียวรูป A เราจะเรียกว่า unimodal ไหลทางเดียว อ่า unimode unimodal ถ้าไหลไปสองทิศทาง อ่า มีสองทิศทางที่ตรงข้ามกัน bimodal ไหลสองทิศ แบบตรงกันข้ามกัน เราจะเรียกว่า bipolar แต่ไหลสองทิศแบบไม่ได้ตรงข้ามซะทีเดียวอ่ะ มันจะเฉียงเฉียงหน่อยอ่ะ อันนี้เราจะเรียกว่า oblique oblique แปลว่าเฉียง อ่า มีหลายแหละ อ่ะ สรุปนะ มีหนึ่งทิศทาง สองทิศทางแบบตรงข้าม สองทิศทางแบบเฉียงเฉียง แล้วก็อันสุดท้าย polymodal ไหลหลายทิศเลยนะคะ นี่ กระแสน้ำมีหลายหลายทิศเหลือเกิน ข้อมูลพวกนี้เราได้มาจากการวัดหลายๆที่นะคะ ที่บอกว่าหลายทิศอะไม่ใช่วัด วัดแบบ cross bedding อันเดียวเราได้หลายค่า ไม่ใช่ สมมติเราเดินไป โอ้ย เจอ cross bedding อันที่หนึ่งปุ๊บ ไปเจออันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ เราจะพลอตหลายๆค่าเพื่อมาดูแนวหรือค่าเฉลี่ยนะคะ เพื่อจะบอกถึงข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุดเราก็คือต้องเก็บข้อมูลหลายๆค่า เพราะฉะนั้นในแต่ละสภาพแวดล้อมเนี่ยจะมีลักษณะ pattern ของการไหลหรือว่า paleocurrent กระแสโบราณที่แตกต่างกันนะคะ ก็ตามตามธรรมชาติของมัน ถ้าเป็นแม่น้ำเป็นแบบ unimodal นะไหลทิศทางเดียว แต่ถ้าเป็น aeolian หรือว่าลมพัดในทะเลทรายก็อาจจะเป็น uni ก็ได้ bimodal ก็ได้หรือ polymodal ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าทิศลม ทิศทางลมไปทางไหนนะคะ ถ้าเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ แม่น้ำไหลสู่ทะเลก็จะเป็น unimodal เช่นเดียวกัน ถัดมาถัดมา อ่า bimodal มาแล้ว bimodal Shoreline บริเวณชายทะเลหรือบริเวณไหล่ทวีปนะคะ จะเป็น bimodal เพราะว่าอะไร มันไหลไปไหลกลับเนาะ ถ้าเราวัดทิศทางของ cross bedding แบบ herringbone cross bed ยังจำได้ไหม herringbone ที่เป็นก้างปลา เพราะฉะนั้นทิศทางมันก็จะไปตรงกันข้ามกันเลยเนาะ ทางหนึ่งเอียงไปทางด้านหนึ่งอีกอันหนึ่งก็เอียงมาอีกด้านหนึ่งตรงกันข้ามกันพอดีเลย อ่า สุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นพวก Marine Turbidite การถล่มของตะกอนลูกพัดใต้ทะเลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น unimodal เหมือนกัน อืม ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าไปทำแลบน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ให้ดูการไหลของแม่น้ำ เป็นแนวไอ้สีเขียวเนี่ย คือแนวที่เป็นโซนกวัดแกว่งนะคะ ของแม่น้ำ จะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยเป็นแม่น้ำแบบโค้งตวัดโค้งไปโค้งมา ลูกศร ลูกศรสีแดงก็คือมีคนไปวัด เอ่อ ทิศทางของ Paleoflow หรือว่าการไหลของอดีตในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้บอกว่าส่วนใหญ่แล้วไหลไปทางนี้ โอเค แต่พอมาดูในรายละเอียดแล้ว เห็นไหม เอ่อ ลูกศรเนี่ยมัน มีการบันทึกการไหลของแม่น้ำแบบโค้งไปโค้งมา มันก็ไหลไปไหลมาแบบนี้ สุดท้ายคือเราก็เอาไปพลอตใน Rose Diagram แล้ว ก็ค่อยค่อยรู้ทิศทางนะคะ